สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งความเชื่อและความมหัศจรรย์ของหมอวาส Amazing Tarot นะคะ สวัสดีทุกๆท่านค่ะ วันนี้นะคะหมอวาดจะมาดูดวงราศีนะคะ ที่ ส่ง inbox กันเข้ามาก็คือ ความรักระหว่างราศีตุลกับความรักระหว่างราศีกรกฎอ่าตุลกับกรกฎคราวนี้หมอว่าจะไม่เจาะจงว่าเป็นเพศใดนะคะ จะเป็นความรักแบบไหน จะเป็นมิติความรักทั่วไป มิติความรักชายรักชายหรือหญิงรักหญิง แต่ให้คุณรู้ไว้ว่านี่คือดวงความรักของชาวราศีตุลกับชาวราศีกรกฎ ตุลกับกรกฎนะคะ หมอว่ามีกองไพ่ให้คุณมีสองกอง คุณเลือกหนึ่งกองนะคะ เพื่อเป็นตัวแทนบอกกล่าวในเรื่องของดวงชะตาของความรักระหว่างราศีของคุณกับแฟนของคุณนะคะ กองที่หนึ่งนะคะ หมอว่าจะเรียกว่ากองลายนะคะ กองลาย กองที่สองหมอว่าจะเรียกว่าวงล้อ ลายกับวงล้อ ตั้งจิตอธิษฐานเลือกกองไพ่ที่อยู่ตรงหน้าหนึ่งกอง และรอฟังคำพยากรณ์ เชิญค่ะ หมอวาดให้เวลาห้าวินาทีนะจ๊ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการเลือกกองไพ่ขอพยากรณ์กอง ลวดลายกองนี้ก่อนเนาะสวยงามน่ารักเชียวกับไพ่กองนี้เรามาดูกันค่ะ ความรักระหว่างชาวราศีตุลกับ กับชาวราศีกรกฎความรักของคุณนั้นจะเป็นอย่างไร โอ้โห พลังแรงสูงนะ ฮะกรกฎอยากดูหรือว่าสิเอ่อหรือว่าตุลอยากดูคะเนี่ยอืมมานั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เปิดใจกว้างๆค่ะหมอว่าไม่ได้เจาะดวงของคุณแบบคนใดคนหนึ่งนะคะแล้วแล้วก็ไม่ได้เอาวันเดือนปีเกิด วันเดือนปีเกิดของแฟนคุณและตัวคุณมานั่งคำนวณนะคะ จึงเป็นความเขาเรียกว่าเป็นแนวทางนะฟังไว้เป็นแนวทางจ้ะ ดวงความรักของชาวราศีตุลกับชาวราศีกรกฎนะคะ ความรักช่วงนี้ระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้งนะคะ การจาก ที่จริงอ่ะคุณมีโอกาสที่จะทะเลาะกันได้ในหลายๆเรื่องเลยนะ ความรักของคุณเนี่ยบทมันจะทะเลาะมันเรื่องเล็กก็ พูดสะกิดต่อมนิดนึงก็ทะเลาะแล้วว่ามันหงุดหงิดใส่กันน่ะ ดังนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่เรื่องเก่าเล่าใหม่หรือว่าเรื่องใหม่ก็มีโอกาสทำให้คุณทั้งคู่ทะเลาะกันอยู่แล้วนะคะ แม้กระทั่งเรื่องบุคคลที่สามในที่นี้อาจจะไม่ใช่คนใหม่นะคะ อาจจะเป็นกลุ่มเพื่อนคุณ คุณไม่ชอบเพื่อนเขาไม่อยากให้เขาไปกับเพื่อนกลุ่มนี้ก็ทะเลาะกันแล้ว แล้วก็เป็นเรื่องเดิมๆ ทะเลาะกันเรื่องเดิมๆ หมอว่าถึงได้บอกว่ามีโอกาสทะเลาะกันได้ตลอดเลยในความรัก หนึ่งถึงสอง เดือนนี้ ก็ถ้าคุณเจอคลิปนี้นะคะ คลิปนี้ไม่มีวันหมดอายุตราบใดที่คุณมาเจอคลิปนี้ในครั้งแรก นั่นหมายความว่าโชคชะตาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลจิตดลใจให้คุณได้รับความคำตอบแห่งการพยากรณ์ และคุณไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแล้วก็แก้ไขการใช้ชีวิตร่วมกันนะคะ ความรักของคุณมีโอกาสทะเลาะกันไพ่ทับดวงของคุณเป็นไพ่ Tower ไพ่ Tower ค่อนข้างแรงมากๆเลย สามารถทะเลาะกันแบบฟ้าผ่า ทะทะเลาะกันแบบสายฟ้าฟาดคืออยู่ดีๆ ปี๊ดขึ้นมาได้เลย จากการพูดไม่เข้าหู จากเรื่องเล็กเรื่องใหญ่เรื่องสัพเพเหระทะเลาะนำมาทะเลาะประมวลผลได้เลย การหยิบยืมเงินกันแล้วเขาไม่ให้คืนหรือเขาลืมก็ทะเลาะกันแล้ว ดังนั้นความสัมพันธ์คู่นี้ต้องระมัดระวังแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ครั้งแรกที่คุณทะเลาะกันนะคะ ชาวราศี ชาวราศีตุลกับชาวราศีกรกฎ เพราะว่าดูจากดวงแล้วเนี่ยคุณน่าจะมีเรื่องทะเลาะกันบ้าง งอนกันบ้างบล็อกกันบ้าง แล้วก็คลายบล็อกแล้วก็กลับมาคืนดีกัน เป็นแบบนี้จนคุณทั้งคู่เองก็เอาจริงๆ แฟนคุณก็ไม่รู้ว่าจะคบกันรอดไหมในใจเขา ตัวคุณเองก็คิดค่ะคิดปริศนานี้อยู่เหมือนกันว่าแล้วเฮ้ยคู่เราจะไปกันรอดไหม คุณรู้สึกว่ามัน The Fool คุณรู้สึกว่ามันมันมันว่างเปล่ามันมันอะไรคือ การไปต่อความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น เพราะขนาดปัจจุบันยังรักๆเลิกเลิกงอนงอนโกรธโกรธกันอยู่เลย เขายังมีชีวิตที่เป็นอิสระของเขา เรายังอยากใช้ชีวิตของเรา แต่ทำไมเขาไม่เหมือนตอนแรกที่เริ่มคบกับเรา มันมีคนใดคนหนึ่งในราศีตุลกับกรกฎที่ที่รู้สึกว่าอยากให้เขาเป็นอย่างที่ใจเราคิด ทำไมไม่เป็นแบบนี้วะ ทำไมไม่เป็นอย่างที่ใจเราคิด คุณกลายเป็น Strength คุณกลายเป็นศูนย์กลางการจักรวาลไม่รู้แหละ ไม่ว่าตุลหรือกรกฎ ถ้าใครดูคลิปนี้อยู่ แล้วคุณคิดว่าตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาล เขาจะต้องโอนอ่อนผ่อนตามตามคุณ อันนั้นคุณก็ ถือว่าเป็น หมากตัวหนึ่งที่ทำให้มันมีปัญหากันในเรื่องของความสัมพันธ์ หรือถ้าคุณบอกว่าคุณยอมตลอดเลย เขาเอาแต่ใจตัวเอง เพราะอะไร เพราะอะไรคุณถึงยอมในทั้งที่มันไม่ใช่ตัวตนของคุณ คู่เนี้ยเอาจริงๆเนี่ยโอกาสทะเลาะแรงแล้วเลิกกันมีสูง แต่ รักๆเลิกๆอยู่แบบนี้ เพราะเดี๋ยวเดี๋ยวก็มีคนอื่นมาช่วยไกล่เกลี่ยบ้างแหละ เดี๋ยวก็แบบว่ามีเรื่องให้ต้องพูดคุยกันแหละ ก็กลับมามาเหมือนเดิมกันอีก หรือว่าอาจจะเป็นเพื่อนกันมาไม่อยากให้มันมีปัญหากันไม่อยากมองหน้ากันไม่ติดก็ทนกันไป อีก หนึ่งถึงสอง เดือนนี้จะมีการทะเลาะใหญ่เกิดขึ้นจนถึงขั้น จากจรก็คือต่างคนต่างไปต่างคนต่างขออยู่เงียบๆคนเดียวต่างคนต่างแบบ ไปมีเส้นทางของตัวเองแต่ถามว่าเลิกไหมไพ่ไม่ได้เด่นว่าจะเลิกแต่ไพ่บอกจะทะเลาะกันจะต้องห่างกัน ทีนี้ถ้าดวงมันเป็นแบบนั้นหมอวาดมองว่าคุณมีโอกาสที่จะมีปัญหาใน หนึ่งถึงสอง เดือนนี้ดังนั้นจงผันหน้าเข้าหากันปรับเนื้อปรับตัวเข้าหากันและ ให้ย้อนกลับไปในวันแรกที่คุณคบกันไม้เท้าให้ย้อนกลับไปที่คุณตัดสินใจที่จะเดินด้วยกันจับมือกันว่าเฮ้ยเราเป็นแบบไหนเขาเป็นแบบไหนเพราะอะไรปัจจุบันนี้มันถึงได้มีแต่เรื่องน่าเวียนหัวน่าปวดหัวและเดี๋ยวทะเลาะกันแต่ถ้าคุณกำลังดูคลิปนี้อยู่แล้วคุณบอกว่าไม่เคยทะเลาะกันแรงเลยรักกันดีมากรักกันมากมันจะเป็นไปได้ยังไงก็รอดู หนึ่งถึงสอง เดือนนี้มีโอกาสที่จะทะเลาะกันอยู่แล้วด้วยคำพูดนี่แหละค่ะด้วยการติดต่อเงียบหายเนี่ยค่ะมีโอกาสจะเกี่ยวกับเรื่องของคำพูดค่อนข้าง พีคมากๆที่จะทำให้มีปัญหากันและ ไพ่กองเนี้ย ความรักระหว่างตุลกับกรกฎเนี่ยมันมีใบหนึ่งบ่งบอกว่า ไม่ใช่ว่าจะต้องเป็นคนชาติเดียวกันนะคะถึงแม้คุณจะมีความรักต่างชาติกับชาวต่างชาติต่างประเทศหรือว่าเป็นความรักออนไลน์แต่ถ้าคุณราศีตุลกับกรกฎและอยู่ในกลุ่มของรักต่างชาติคุณก็มีปัญหาอยู่ดี ด้วยคำพูดนี่แหละจะทำให้มีเรื่องทะเลาะกัน นะคะดังนั้นนะคะคนที่ มีความรักแล้วบังเอิญเจอคลิปนี้คุณคือตุลหรือคุณคือกรกฎ แต่บอกได้เลยในเมื่อมันเป็นความเป็นคู่นะคะมันเป็นความเป็นคู่มันต้องมีปัญหาก็ต้องปัญหาเลขคู่ดังนั้นถ้า ดวงคุณเจอแบบนี้โอกาสที่มันจะต้องมีปัญหาแบบภาพรวมในการคบคู่เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันดังนั้นจงหันหน้าเข้าหากันแล้วก็พูดคุยกันให้ให้ เอ่อเขาเรียกว่าถ้อยทีถ้อยอาศัยเรื่องเก่าก็อย่าเอามาลื้อฟื้นให้มันเป็นไฟเผาใจซะเปล่าๆเนาะเออเอาเรื่องใหม่คุยแต่เรื่องของเราคุยแต่เรื่องของอนาคตของเราเรื่องบุคคลที่สามก็ไม่ต้องคุยถ้าบุคคลที่สามยิ่งใกล้ตัวมากยิ่งไม่ต้องคุยค่ะคุยไปเลยค่ะเรื่อง เอ่อดารงดาราเรื่องอะไรเครื่องข่าวประจำวันรายวันคุยไปเลยค่ะไม่ต้องไปคุยเรื่องของคนอื่นและไม่ต้องคุยเรื่องของอดีตของกันและกันด้วยคุยแต่เรื่องของเราในปัจจุบันพอแล้วก็อย่าพยายามทะเลาะกันเนี่ยเดินทางไปไหนพูดคุยกันนิดกันหน่อยเดี๋ยวก็อารมณ์หัวเสียใส่กันละต้องระมัดระวังนะคะอ่ะอันนี้เตือนไว้สำหรับชาวราศีตุลและกรกฎดูคลิปนี้ยาวไปประมาณสองเดือนนะคะถ้าผ่านช่วงนี้ไปได้ถือว่าโอเคผ่านวิธีการแก้เคล็ดนะคะเติมน้ำมันตะเกียงเพื่อความรักนิดนึงค่ะให้มันเกิดเปลวไฟให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงมันลุกโชนนะคะความรักของคุณเป็นการแก้เคล็ดอันนี้แก้เคล็ดไม่ใช่เสริมเสริมความรักนะคะเป็นการแก้เคล็ดของไพ่ไพ่เท่านั้นเป็นการแก้เคล็ดส่วนดวงของคุณก็คืออย่างที่บอกไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแล้วก็จูนกันให้แล้วก็อย่าทะเลาะกันแค่นั้นเองนะอ่ะฝากไว้เป็นกำลังใจแก้เคล็ดดวงด้วยการเติมน้ำมันตะเกียงค่ะ ของชาวราศีตุลและกรกฎนะคะเราไปต่อค่ะเรามาดูกองวงล้อแห่งโชคชะตากันว่าความรักของคนราศีตุลกับคนราศีกรกฎตอนนี้เป็นอย่างไรถ้าคุณมาเจอคลิปนี้นะคะคลิปนี้ไม่มีวันหมดอายุตราบใดที่คุณมาเจอคลิปนี้คลิปนี้จะค่อนข้างเป็นคำตอบที่อยู่ในปัจจุบันอารมณ์ปัจจุบันความต้องการรู้ของคุณในปัจจุบันแน่นอนค่ะนะคะคลิปนี้นะ แล้วคุณก็ได้เลือกตั้งจิตมาแล้วคลิปนี้นะคะจะไม่ได้บ่งบอกว่าคุณจะต้องเป็นตุลหรือคุณจะต้องเป็นกรกฎแต่ถ้าคุณมีความสัมพันธ์ระหว่างตุลกับกรกฎแบบคู่นี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นในสองเดือนข้างหน้าหมอวาดมองว่าคู่นี้ มีพื้นฐานที่ดีในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ แต่อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันเท่าไหร่นะ อาจจะต้องสนับสนุนเรื่องของเวลาที่ต้องแชร์ให้กันให้มากกว่านี้ พอมาอยู่ด้วยกันก็ชอบงอนกัน ชอบแบบหัวเสียในเรื่องไม่เป็นเรื่อง เรื่องเล็กๆน้อยๆ เรื่องสัพเพเหระ เออ แต่ถามว่ามีทะเลาะกันแรงไหม หมอวาดมองไม่เห็นนะคะ ดวงมันไม่ได้ขึ้นชัดเจนขนาดนั้น ถ้าอยากดูก็ต้องทักส่วนตัว แต่มันไม่ชัดเจน แล้วไพ่คู่รักก็ยังอยู่นะคะ ค่อนข้างที่จะมีเหตุมีผลดีสำหรับคู่นี้ แต่ชอบลิ้นกับฟันนิดๆหน่อยๆก็งอนนิดๆหน่อยๆก็คือเป็นคนที่ไม่ชอบชอบเน้นเก็บไปคิด เก็บไว้เป็นอารมณ์ เก็บไว้ให้เป็นตะกอนในใจ ไม่ชอบนำมาแก้ไข คืออึดอัดเขาไม่ ถ้าเราอึดอัดในตัวเขา เขาทำอะไรไม่ถูกใจก็บอกกันไปตรงๆค่ะ มันจะได้จบและจบในครั้งเดียว อย่ายืดเยื้อ อย่าเยินเยอะนะคะ เขาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้ไม่ได้ คือเราก็ได้บอกแล้ว อันนี้ก็คือการปรับสมดุลซึ่งกันและกันนะคะ คุณเป็นคู่ที่รักกันดี แต่ให้เติมความหวาน เติมความโรแมนติกไปเที่ยวไหนด้วยกันบ้างนะคะ แล้วก็ถ้ามีครอบครัวก็พาครอบครัวไปเที่ยวบ้าง หมอว่านมองว่าคู่นี้ยังสามารถพัฒนาไปได้เรื่อยๆ แล้วก็คบกันได้เรื่อยๆ มีไพ่เดอะซันด้วยถือว่าดี ความรักจะมีการเซอร์ไพรส์ มีความสุขในช่วงเวลาที่จะเกิดขึ้น หนึ่งถึงสอง เดือนนี้นะคะ แต่ขอเตือนไว้ในเรื่องของความโรแมนติกความใส่ใจ อย่าไปโฟกัสงานมากจนลืมคนของเรานะคะ แล้วก็อย่ามุ่งหวังที่จะประสบความสำเร็จงานจนไม่มีเวลาให้กับคู่ของเราไปเที่ยวด้วยกันบ้างนะคะ ไปพอจะไปเที่ยวก็มาหาเวลาว่างไม่ตรงกันอีกเนาะคู่นี้เนาะ เออคุณจะต้องศึกษาแล้วก็ ให้เวลาซึ่งกันและกันมากกว่านี้ แล้วเวลาอยู่ด้วยกันก็อย่าพยายามลิ้นกับฟันชอบแหย่หยอกแล้วก็กลายเป็นเรื่องเป็นประเด็นขึ้นมา เออหยุดนิสัยแหย่ๆหยอกๆนะคะ แซวกลับหรือว่าแซวจุดบกพร่องของแฟนเราหรือว่าแหย่หรือแซวบางครั้งแฟนเราไม่ชอบแต่เลือกที่จะไม่พูด ดังนั้นความรักราศีตุลกับกรกฎไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วง มีแต่เรื่องของปากวาจาที่แซวกันไปแซวกันมาแล้วมันจะพานพาให้โกรธกันจริงเกิดขึ้นนะคะ และเวลาของการที่จะใช้ชีวิตร่วมกันการไปเที่ยวนะคะ หรือว่าการเดินทางไปไหนมาไหนมักจะต้องมีอุปสรรคเสมอคือหนึ่งเวลาไม่ตรงกันมั่ง พอนั่งรถไปด้วยกันแหม จี พี เอส มันก็ทำงานแต่เราก็ยังหาเรื่องทะเลาะกันได้เล็กๆน้อยๆให้มันหงุดหงิดหัวใจเล่นซะอย่างนั้นนะคะ ต้องระมัดระวังค่ะ ภาพรวมแล้วก็อย่างที่สามต้องระมัดระวังคือถ้าเราไม่ชอบใจอะไรต่อแฟนเราเราสามารถพูดตรงๆกันได้นะคะ แล้วเปิดรับทั้งคู่หมอว่าไม่รู้ว่าคุณจะคนที่ดูคลิปนี้อยู่จะเป็นตุลหรือกรกฎตราบใดที่คุณมาดูดวงความรักนี้ มันจะเกิดความสัมพันธ์เกิดขึ้นตามไพ่บอก เพราะคุณเลือกกองไพ่มาแล้ว มันก็จะเกิดขึ้นประมาณนี้ใน หนึ่งถึงสอง เดือน วิธีการ มันไม่ได้น่าเป็นห่วงอะไรนะคะ คือมันบอกเพื่อให้เป็นเข็มทิศชีวิตว่าเราควรจะทะเลาะกันน้อยลงให้เวลากันมากขึ้นแค่นั้นเองนะคะ คุณเป็นคนใจดี ผู้ชายบางทีก็เป็นคนไม่พูดนะคะ เป็นคนเก็บความรู้สึก ดังนั้นหมอวาดมองว่าอะไรที่มันอยู่ในความรู้สึกที่มันไม่โอเคน่ะพูดแล้วก็แชร์กัน ปรับความเข้าใจกันทุกอย่างก็สงบราบเรียบไม่ได้มีอะไร คู่นี้ไม่ได้หวือหวาอะไรมากมายนะคะ แค่หาเวลาอยู่ด้วยกันยังไม่ค่อยมี ถึงว่าถึงจะมีถึงจะอยู่ชายคาเดียวกัน แต่เวลาโรแมนติกก็กันก็น้อย คุยกันให้มันแบบหวานชื่นก็น้อย หมอว่าอยากให้เปลี่ยนแปลงตรงนี้นิดนึงแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะ อยากให้มาดูสมถะมาก มีเงินบางทีก็ต้องซื้อของกินของอร่อยสังสรรค์ภายในครอบครัวบ้าง ไม่ใช่ไปสังสรรค์กับคนข้างนอกนะคะ เติมแค่นี้เองแล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรก็ยังคบไปได้เรื่อยๆแล้วก็ไปได้เรื่อยๆแบบนี้ยังไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะมีโอกาสที่บางดวงชะตานะคะบางดวงชะตาของราศีตุลกรกฎบางดวงเนี่ยมีโอกาสที่จะครบอยู่ในอ่า anniversary คือแบบครบช่วงเวลาที่ครบรอบแต่งงานครบรอบวันคบหาจะมีโอกาสเกิดขึ้นแล้วแฟนก็จะทำเซอร์ไพรส์แต่ว่าอย่างที่บอกค่ะ เรียบเรียบง่ายเรียบง่ายไม่ได้หวือหวาอะไรไม่ใช่ว่าต้องลูกโป่งตะการตาดอกไม้มาเป็นกองก็คืออะไรเรียบๆง่ายๆกินไปกินของอร่อยกันสบายๆชิลๆแต่ต้องบอกไว้ก่อนบางทีเขาลืมนะคะก็อย่าไปงอนกันเขาคู่เนี้ยมันจะมีดวงของคนใดคนหนึ่งชอบลืมจังเลยไอ้วันสำคัญอะไรแบบเนี้ยบางทีเขาก็โฟกัสเรื่องงานเกินไปก็ขาดความโรแมนติกตรงนี้ก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยก็บอกกล่าวกันไปค่ะบางครั้งมันก็ลืมกันได้บ้างแหละนะเอออย่าไปอะไรมากเข้าใจไหมอืม มานี่คือความรักระหว่างคนสองคนสองราศีก็คือชาวราศีตุลกับชาวราศีกรกฎไม่ว่าความรักคุณจะเป็นชายชายหญิงหญิงหรือว่าชายหญิงนะคะคุณใช้ข้อมูลนี้เพื่อปรับเปลี่ยนทัศนคติการใช้ชีวิตด้วยกันได้อย่างสบายๆคู่นี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรถึงขั้นต้องทะเลาะเบาะแว้งหรือเลิกลากันในช่วงเวลาที่จะเกิดขึ้นนะคะก็เป็นกำลังใจให้ความรักคู่นี้ค่ะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์และทำให้คุณยกระดับความสุขในครอบครัวหรือว่าความรักความสัมพันธ์ได้ดียิ่งขึ้นก็ฝากเอาไว้ใครชอบกดไลค์กดแชร์เป็นสะพานบุญเพราะว่าในใน YouTube หมอว่าเนี่ยมีการชวนสวดมนต์เป็นคลิปการสวดมนต์ให้เจ้ากรรมนายเวรการสวดมนต์นะคะขออโหสิกรรมการอธิษฐานจิตขอให้ได้ความรักอะไรแบบนี้มีจะมีมาเรื่อยๆคุณแชร์ไปคุณจะได้เป็นสะพานบุญบอกต่อได้ค่ะไม่ว่าจะเป็นคลิปใดของหมอวาดนะคะเพราะหมอวาดเปิดเป็นวิทยาวิทยาทานฟรีภายในช่อง YouTube อยู่แล้วสำหรับวันนี้ด้วยรักและปรารถนาดีค่ะสวัสดีจ้าบ๊ายบายจ้า